เจ้า robot ขุดเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าครบวงจรเรียกว่าทั้งขุดทั้งเล่นทั้งอัปเกรด และยังมีความสนุกในการลุ้นแจ็คพอตอีกด้วย ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับสำหรับการขุดกับเกม Pandora เนี่ย ก็ไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับว่าเป็นยังไงการ earn การฟาร์ม การที่เราเนี่ยทำการ staking DeFi เนี่ยจะสนุกแค่ไหนครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยที่เราจะดูครับก็คือตัวของใบตรวจสอบ เราสามารถเข้ามาทำการเช็คได้ครับว่าเขามีใบประกอบอะไรบ้างครับ มาดูรายละเอียดเพื่อเพิ่มความมั่นใจของเรา แล้วก็ในส่วนของตัวภาพรวมครับ ในมูลค่าของตัวเหรียญที่ถูกล็อกไว้ ปริมาณตลาดมูลค่าตลาดครับ เราก็สามารถเช็คได้จากตรงนี้ครับ แล้วก็แนวทางครับที่เหนือกว่าของตัว DeFi เนี่ย เพราะว่ามันสามารถ earn ได้แบบอะไร เทรดก็ได้ครับ จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยไปทำการฟาร์ม แล้วก็สามารถทำการ craft เป็น NFT ออกมาทำการขายครับ หรือว่าเราสามารถทำการเอาเหรียญเนี่ยไป staking ใน pool หรือว่าเราจะทำการเอ่อ swap ไปมาเรียกว่า โอ้โห หลากหลายจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้น่าเล่นมากๆเลย ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Pandora Verse เราสามารถทำการกดสำรวจได้ครับ ก็เปรียบเสมือนกับเราเข้าไปทำการขุดเจาะอะไรบางอย่างครับ แบบไร้พรมแดนนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยดีกว่าสำหรับหุ่นยนต์เนี่ยมีเลเวลให้เลือกนะถึงแปดเลเวลเก้าเลเวลสิเนี่ยเก้าเลเวลแต่ตอนนี้เนี่ยเขาโชว์มาแค่หกเลเวลแต่จริงๆเนี่ยในเกมเนี่ยมีเลเวลแปดแล้วเนาะมันจะได้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าเหรียญนะครับต่อวันเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะแล้วก็สามารถ craft กล่องได้แล้วก็มีเรื่องของเลเวลด้วยขึ้นอยู่กับว่ากาชาของเราเนี่ยเราเปิดเกลือหรือไม่เกลือขึ้นอยู่กับดวงของเราล้วนๆเลยนะครับและในเกมนี้เนี่ยจะใช้เศรษฐกิจแบบเหรียญโทเค็นคู่นั่นเองซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีหน้าที่นะในการใช้ที่แตกต่างกันไปแต่โดยรวมแล้วนะทั้งสองเหรียญเนี่ยก็ได้ใช้ร่วมกันอยู่แล้วครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ roadmap ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เดินทางนะมาถึงไตรมาสที่อ่าสองแล้วแล้วถ้าเกิดเราดูจากไตรมาสนี้นะก็ใกล้จะเปิดเกมแล้วแหละเออรอกันอีกนิดนึงในส่วนของทีมครับต้องบอกเลยครับว่าเห็นไหมครับนี่อาเจนั่งนั่งอย่างเท่เลยใช่ไหมครับมีคนที่ชื่อแฮร์รี่ที่แซวไปก่อนหน้านี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับว่าน่าสนใจแค่ไหนครับเราไปดูฟังก์ชันแรกกันเลยดีกว่าครับก็คือฟังก์ชันการ swap ครับแล้วก็การเพิ่มสภาพคล่องนะก็คือการแลกเหรียญไปมานั่นเองเราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับสมมุติว่าเราจะแลกเหรียญเป็นเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่สองของเกมครับก็จะได้นี่ครับตามนี้เลยเห็นไหมครับบวกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมันคือค่าที่เราจะได้ครับจากเปอร์เซ็นต์ที่เป็นส่วนแบ่งของ pool ออกมาโดยคิดต่อวันครับจากอัตราการแลกประมาณนี้ครับที่เราทำการแลกแปลว่าทุกๆการแลกเนี่ยแค่เริ่มต้นนะเราแลกเป็นเหรียญนี้เนี่ยภายใน pool อ่ะเราก็จะได้รับเป็นเงินออกมาแล้วเห็นไหมครับแปลว่าเราแค่แลกเหรียญนะเราก็สร้างรายได้แล้วโอ้โหสุดยอดไหมล่ะ การทำฟาร์มเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันก็คือการ farming ก็คือการทำฟาร์มใน pool การเติม pool ครับ แล้วก็การทำเหมืองแร่การค้าก็คือการ swap เหรียญไปมา ในการที่เราเนี่ยทำการฟาร์มครับ คือเราจะได้รับเป็นโทเค็นกลับมาครับ โดยที่เราเนี่ยต้องดูว่าเหรียญคู่ที่เขาเอามา cross กันเนี่ยเป็นเหรียญอะไรบ้างนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้ทำการฝากเหรียญได้เลยตามนี้ครับ มันก็จะคำนวณเป็น เอ พี วาย ให้นะ เราดูได้จากด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราต้องการกี่วัน กี่เดือน กี่ปีก็ว่าไปครับอ่ะแล้วก็ต่อมาครับ การเติม pool ก็เช่นกันครับ เราสามารถได้รับเป็นค่า เอ พี วาย ได้เหมือนกันนะ เราก็สามารถทำการเติมแล้วก็ทำการกดเก็บครับ อย่างอันนี้แอดลองเติมไปครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ทุกๆการที่มีคน swap เหรียญหรือว่ามีการทำอะไรนะครับ ภายใน pool เราจะได้รับส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ตามค่าเงินที่เราฝากเอาไว้ครับ ในส่วนของการเทรดเนี่ยก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการเทรดก็คือเรา swap เหรียญไปมาเนี่ยเราก็จะได้รับ reward แล้ว โอ้โห เรียกว่าเริ่มเกมเนี่ยเราก็ได้รับรายได้แล้วนะ แปลว่าเรา swap ทุกครั้งเนี่ยเราจะได้ส่วนต่างด้วยครับผม เรามาดูในส่วนของ Pandora Work กันนะ ในส่วนของ Pandora Work เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน ก็คือการผจญภัย แล้วก็การ craft การ up level ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการ up level เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยเพื่อเพิ่มรายได้ได้ด้วยนะครับ เราจะทำการอัปเกรดยังไง เราจำเป็นจะต้องทำการ craft หุ่นยนต์ก่อน โดยที่เราจะใช้เหรียญในเกม สอง เหรียญหรือจะใช้เหรียญเดียวก็ได้เหมือนกันครับ อ่ะสมมติว่าเราใช้เหรียญเดียวนะ แล้วก็ทำการกดครับ หลังจาก swap เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้กล่องของเรามา เราก็ให้เราเนี่ยทำการกดกล่องได้เลยนะครับ ไปที่ตัวหน้านี่เลยครับ ก็คือหน้ารายการสิ่งของของเรา เราก็มาเลือกที่นี่ครับ ตัวกล่อง เปิดกล่องได้เลย มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ครับว่าเรามีโอกาสที่เราอ่ะจะได้ตัวกล่องที่สูงขึ้นในระดับไหนครับ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่เราเนี่ยมีการทำรายการเนี่ยหรือธุรกรรมต่างๆ ภายในเกม เราจะต้องเสียค่าแก๊สครับซึ่งค่าแก๊สเนี่ยมันจะทำการเติม Liquid Pool หรือเติมสภาพคล่องภายใน pool นั่นเอง แล้วทุกครั้งที่เรามีการเปิดกล่องครับ เราจะได้รับตั๋วที่เราเนี่ยไปลุ้นแจ็คพอตด้วยครับ เนี่ยครับเราก็ทำการอัปเกรดได้โดยการกดอัปเกรด และเลือกตัวละครมาใส่ ซึ่งระดับนะมันจะอัปเกรดได้สูงขึ้นตามลำดับของตัวละครที่เลเวลเท่ากัน อย่างเช่น ตัวนี้เนี่ยเลเวลหนึ่งแล้วก็อันนี้เลเวลหนึ่งมันก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลสองเลเวลสองเลเวลสองก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลสามครับแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้เรามีโอกาสติดได้มากขึ้นครับ ต้องบอกเลยครับว่าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ค่อนข้างยากนะครับ นอกจากว่าดวงของเราเนี่ยจะไม่ ไม่สมพงกับมันจริงๆนะ <laughs> อย่าขำอย่าขำเดี๋ยวขำไม่ออก นี่ครับเราสามารถดูรายได้ต่อวันได้ จากตรงด้านล่างนี้เลยครับ แล้วมันจะเอามารวมกันนะ ถ้าเกิดว่ารายได้การขุดเนี่ย เท่ากับว่าวันหนึ่งนะครับ เราจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เหรียญครับ ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เมื่อเราได้แล้วเนี่ย เราสามารถทำการปลดล็อกช่องเพิ่มโดยใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส อาร์ ครับ เหรียญหลัก หรือว่าเราเนี่ยจะทำการ staking เท่าที่มีก่อนก็ได้เหมือนกันครับ เท่าที่มีเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ช่อง สี่ สล็อตมาให้กับเราในการทำการ stake ตัวหุ่นยนต์เอาไว้ครับ ก็ดูหน้าต่อไปครับ ตัวนี้เป็นบล็อก อ่า หมดแล้ว แล้วก็จะมีตลาดกลางครับ เห็นไหม หุ่นยนต์อย่างเท่ ราคาโคตรแพงครับ ต้องบอกเลยว่าเราสามารถเอา NFT เนี่ยที่มีระดับมาขายได้ครับ ยิ่งโปรไฟล์หรือ background ด้านหลังเนี่ยเท่เท่าไหร่ครับ ต้องบอกเลยครับว่ายิ่งทำให้หุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยมีการ earn ได้สูงขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย เออเหมือนกับว่ามันปรับตามสภาพคล่องของ pool ด้วยนะ อย่างเช่นมันเหมือน Oracle การ อ่า เขาเรียกว่าปรับสมดุลนะครับ ให้ตัวโทเค็นที่จ่ายออกมาของหุ่นยนต์เนี่ยกับสภาพคล่องของ pool เนี่ยมีความ balance กันนะครับ มันไม่ได้ เออเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นตัว อ่า ต้องเรียกว่าเป็น balance มากกว่าครับ ไม่ใช่ Oracle แบบเหรียญแบบว่าเฮ้ยซื้อเท่านี้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเป็น Oracle ในเรื่องของ reward ครับ ที่จะทำให้มันเสถียรต่อ pool ครับ อย่างเช่น pool ตอนนี้เหลืออย่างเงี้ย มันก็จ่ายต่อวันเท่านี้ เพราะว่าถ้ามันได้เท่าๆกันเยอะตลอดเนี่ย มันอาจจะทำให้ pool ไม่สมดุลกัน แล้วอาจจะมีเรียกว่าทำให้ pool แตกได้ครับ แล้วก็กล่องเนี่ยระดับสูงสามารถนำมาขายได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีกล่องที่ประมูลอย่างเช่นเราได้แบบตัวหุ่นยนต์เท่ๆแบบเลเวลเก้าเลเวลแปดเงี้ยเอามาประมูลเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของแจ็คพอตครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการกดลุ้นเหรียญได้จากตั๋วที่เรามีอยู่นะ อย่างเช่นตั๋วที่แอดมีเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะ เราก็มากดเปิดได้เลยปึ๊บ แต่บอกเลยครับว่าโอกาสติด ยากจัดเลยนะ <laughs> เราสามารถดูภาพรวมนะครับของ pool ได้นะ นี่ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เราจะเห็นว่าสภาพคล่องภายใน pool เนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ เรียกว่ามันเป็นแอปแบบเหมือนคล้าย PancakeSwap ผสมเกมนั่นเองนะ มันจะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ย เราก็รอติดตามนะครับ หลังจากเกมเปิด ใครที่ชื่นชอบเกมนี้หรืออยากเล่นครับ ก็สามารถเข้ามากดดูได้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่แอดเนี่ยจะแปะไว้นะครับ เราก็มาดูได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกครับ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ สามารถกดตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปร่วมสนุกกัน